ค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่ในช่วงของการจัดอันดับข่าวของ Weekly Roundup ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าจาก 7 วัน 7 ข่าวเด่นค่ะ เราไล่เรียงกันมานะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีก 4 อันดับนะ ยังมีในเรื่องของวัดพระธรรมกาย โรงไฟฟ้าถ่านหินนะหรือว่าอะไรที่กระทบกับภัยแล้งนะคะ น่าสนใจทั้งนั้นเลยแต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณเฉลิมค่ะ
อือฮึ
ต้องเลือกแล้วค่ะว่าข่าวอันดับที่ 4 อยากให้เป็นข่าวไหนคิดว่าควรจะเป็นข่าวไหนคะ
คุณสนใจข่าวไหน
ข่าวอันดับที่ 4เหรออยากให้เป็นเรื่องของภัยแล้งนะเพราะว่าตอนนี้
ภัยแล้ง
ใช่ เห็นว่าเริ่มมีการคลี่คลายแล้วนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดใช่ไหม
พูดแล้วค่ะ
เราบอกว่า สิงหากันยาเนี่ย ธรรมชาติสำคัญที่สุดฝนมันจะตกพอเราพูดปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ทันถึงสิงหากันยาฝนตกแล้ว
อืม ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยความแล้งเนี่ยถูกบรรเทาเบาบางลง
อืม
นะฮะแล้วก็จากนี้ไปผม
สถานการณ์เริ่มจะดีขึ้น
ครับ ผมก็จะห่วงแต่ว่า เกษตรกรเนี่ยจะไม่เดือดร้อนมากเท่าไหร่นะฮะแต่น้ำเนี่ยมันจะลงไปเขื่อนและจะไปเก็บไว้ในเขื่อนได้มากเหมือนกับอดีตหรือเปล่าเรายังไม่รู้เพราะว่ามันต้องรอฝนที่มันตกหลังเขื่อน
อืม อืม อืมคือจะบอกว่าบางทีน้ำอาจจะไม่ได้มีไหลลงเขื่อนได้มากมาย
แล้วมันก็ อยู่ที่มันตกที่ไหนไง
อ๋อ
ถ้ามันตกหลังเขื่อน
ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะ
มันก็เข้าไปในเขื่อนถ้ามันตกหน้าเขื่อนมันก็ไม่ลงเขื่อนมันก็ลงคลองหมดนะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ย นายกก็ไป มีนโยบายเร่งด่วนใช่ไหมที่จะ
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย แก้ปัญหาภัยแล้ง
อืม
เขาคิดถึง การ เกษตรกรที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงพวก
ค่ะ
ปลูกพืชเป็นหลักนะ
อืม
ก็เขาคิดถึงเกษตรผสมผสาน
ค่ะ
ปกติบ้านเราเนี่ย จำนวนไม่น้อยทีเดียวซึ่งเกษตรกรเนี่ยไปชินอยู่กับการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
อืม
คือปลูกไอ้พันธุ์เนี่ยสมมติปลูกข้าวก็ปลูกข้าวอย่างเดียว
ปลูกก็ปลูกอยู่อย่างนี้แหละพันเดียวนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ เราไม่มีความรู้เรื่องปลูกพืชผสมผสาน อันนี้เป็นแนวความคิดที่ดีแต่มันก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหาอุปสรรค
อืม ค่ะ
ลักษณะการโครงสร้างของการปลูกพืชผสมผสานเนี่ยไปดูสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้สร้างและแนะนำขึ้นมาก็คือ
อืม
พระองค์ท่านทรงไปกำหนดว่าแนะนำว่าในพื้นที่แปลงเล็กๆเนี่ยสมมติคุณมีบ้านมีที่แค่2 ไร่ไร่หนึ่ง 2 ไร่เนี่ยเขาจะแบ่งพื้นที่
ค่ะ อืม
มีบ่อเก็บน้ำ
อืม
มีที่เลี้ยงปลา มีที่เลี้ยงสัตว์มีปลูกพืชก็มีหลากหลายชนิดมีทั้งผักมีทั้งแม้แต่ข้าวเขาก็ยังปลูกได้
อืม
ไอ้ตัวนี้นะมันสามารถขยายเป็นพื้นที่ใหญ่ขึ้นมาได้และเอาสัดส่วนตัวนี้มาทำเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะเกิดผลนี่ที่ผมบอกว่ามันมีอุปสรรคก็เพราะว่า ในเมืองไทยสมมติคุณทำนา
ค่ะ
มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ชาวนาเป็นเจ้าของที่ดินเอง
อืมใช่
เขาบอกมี10กว่า
ค่ะ
10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน 20% ถ้าเขาไปเช่าที่ ใครจะเป็นลงทุนเรื่องอย่างนี้ได้ที่จะทำผสมผสานต้องไปขุดไปอะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคแต่งานนี้เนี่ย
อืม
รัฐบาลจะต้องเข้าไปช่วยแนะนำเรื่องวิธีคิดวิธีบริหารจัดการเรื่อง เกษตรผสมผสาน
อืมเพราะว่าเป็นแนวทางออกที่ดีนะคะเนี่ย
เพราะชาวนาเนี่ยสมมติ คนปลูกอะไรมาอย่างเดียวเขาชำนาญเรื่องนั้นพอจะไปให้ไปทำอย่างอื่นเนี่ย ไปไม่เป็นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยเกษตร หน่วยราชการจะต้องหน่วยวิชาการจะต้องลงไปช่วยเขา
อืมจะต้องไปให้คำแนะนำให้ความรู้นะคะ
แต่อันนี้เป็นวิธีคิดที่ดีนะ
ค่ะ
เป็นชีวิตพอเพียงเลยเพราะว่าการปลูกพืชผสมผสานเนี่ยมันจะทำให้เกิดรายได้ทั้งปี
อืม อืม
นะฮะไม่ได้พึ่งอยู่กับพืชอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วเวลามีอะไรเกิดขึ้นจากพืชที่ปลูกเป็นพืชหลักพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย ปีนั้นแย่เลยนะ
ค่ะ
ล้มทั้งยืนเลยติดหนี้ติดสินเลยอันนี้เป็นความคิดที่ดีนะแต่ไม่ใช่ทำง่ายนะ
ใช่ อืมนอกจากการเยียวยาในการสนับสนุนให้มีการปลูกพืชหมุนเวียนแล้วเขาก็ยังมีการสนับสนุนให้มีการจ้างงานเกษตรกร
หมายถึงว่าเวลามันมีงานที่จะต้องพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาก็ให้เอาเกษตรกรเนี่ย
เออ
โดยเฉพาะในท้องที่ลงไปทำงานเกิดการจ้างแรงงานขึ้น
อืมก็เป็นรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งจะพอช่วยได้ไหมคะอย่างงี้
ก็คนเรานี่นะมันต้องมีงานทำตลอดเวลา
เออค่ะ
นะฮะ
อืมก็เป็นการเยียวยาช่วยเหลือนะคะสำหรับในช่วงของสถานการณ์ภัยแล้งแล้วก็คาดว่าสถานการณ์ก็กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราเหลืออีก3อันดับนะคะคุณเฉลิมเอาอะไรขึ้นอันดับที่3ดีคะ
ครับ ครับ ข่าว
อืม
ปรับรัฐมนตรีไป
มาที่เรื่องของการเมืองกันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้มีกระแสออกมาว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีและหลายคนก็มองไปที่ทางด้านเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจนะคือจริงๆเรื่องนี้นะมันยังเป็นข่าวลือนะแต่มันลือกันทุกวัน
อืมยังไม่ได้ชัดเจนแต่ลือกันหนาหูมากเลยนะคะ
มันยังไม่มีอะไรกฎเกณฑ์อะไรออกมาผมฟังข่าวนี้แล้วเนี่ย เวลามันพูดกันมากๆพูดกันทุกวันเนี่ยบางทีนักข่าวเราก็ไปถามนายกเลยนะ
อืม ค่ะ
คนที่ตกเป็นข่าวตั้งแต่ตัวหัวหน้ารัฐบาลคือนายกและตัวกลุ่มคณะบุคคลที่เข้าข่ายในเศรษฐกิจที่จะถูกปรับเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็ผมเป็นเขาผมก็หงุดหงิดนะ
อืม
เพราะความจริงแล้วในความเป็นจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการจะโยกย้ายถ่ายเทอะไรมันเป็นธรรมชาตินะ
อืม
มันไม่มีอะไรหยุดนิ่งอยู่กับที่
ค่ะ
นะทีนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ใช่เปลี่ยนเพราะว่า เขาทำผิดหรือเขาทำไม่ดี
อืม
นะเพราะเขามากันอย่างนี้เนี่ยคัดมาแล้วคนดีๆทั้งนั้นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีจิตใจที่จะมาช่วยทั้งนั้นแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่า
ค่ะ
คนเราเนี่ย มันไม่ได้เก่งทุกอย่าง
อืม
ในสถานการณ์เปลี่ยนไปเนี่ยมันต้องเอาคนที่เหมาะกับสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามาช่วยงานก็เป็นไปได้
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเมื่อรัฐบาลนี้ตั้งขึ้นมาผมคิดว่าระบบการเงินการคลังเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยเขาก็เข้ามาทำงานได้ดี
อืม
นะ แต่ว่าขณะนี้เศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ยเราไปพูดถึงเรื่องตลาดการลงทุน
อืม
นะฮะ ก็ต้องมีคนที่มีความเหมาะสมเข้ามาทำ
ค่ะ
นะถ้าไม่พอก็เอาเข้ามาเสริม
อืม
หรือว่าจะต้องปรับเปลี่ยนมันก็เป็นธรรมชาตินะไม่มีใครที่จะอยู่ไปตลอดกาล
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ไม่ใช่ประเทศไทยที่เดียวนะทุกประเทศทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้
อืม
ผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เวลาเขาพูดกันอย่างนี้พูดในสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ข่าวลือมันก็ไปกันใหญ่ถึงไอ้โน่นไอ้นี่ทำให้เกิดความหงุดหงิด
อืม อืม
นะเราเป็นประชาชนเนี่ย เราสิ่งที่เราควรจะทำก็คือให้กำลังใจคนทำงาน
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าหากมาว่ามันจะต้องเปลี่ยนมันก็เป็นสัจธรรม
ก็ต้องหมุนเวียนกันไปอย่างนี้แต่ว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้ไหมคะสำหรับการปรับ
มัน ถึงเวลามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน คือสังคมเราเนี่ยนะบางทีเนี่ยนะ เรากำลังคิดถึงว่าโอ้ยถ้าเปลี่ยนตรงนี้นะเป็นเทวดามาแก้ปัญหาเลยความจริงมันไม่ใช่
อืม
ขณะนี้เศรษฐกิจที่มันมีปัญหาไม่ใช่เกิดจากเมืองไทยนะ
ค่ะ
มันเกิดจากภายนอกด้วย
ก็มีปัจจัยภายนอกร่วมด้วย
เราคุมไม่ได้ เราคุมไม่ได้ถ้าข้างนอก ทั่วโลกเป็นหวัดเราติดหวัด
อืม
เขาไม่มีตังค์เขาไม่ซื้อของเราขายของมันของธรรมดานะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่านั่งงอมืองอเท้าแล้วยอมรับสภาพ
ค่ะ อืม อืม
มันก็ต้องออกไปสู้เขาออกไปวิ่งวิ่งให้หนักหน่อยๆนะฮะก็มีคนมีความรู้ความสามารถในเมืองไทยเยอะให้โอกาสคนเหล่านั้น
ค่ะ อืม
เข้ามาช่วยงาน
ค่ะก็ยังคงเป็นกระแสกันหนาหูนะคะซึ่งก็จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยสำหรับในเรื่องการปรับครม.นะคะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเรายังเหลือข่าวอีก2อันดับนะคะก็จะเป็นในเรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะแล้วก็ในเรื่องของสิทธิ์วัดพระธรรมกายค่ะต้องมาลุ้นกันนะคะว่าข่าวอันดับไหนจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่และในช่วงหน้าค่ะเรายังมีในเรื่องของ Weekly จี้จุดด้วยซึ่งต้องรอดูว่าคุณเฉลิมจะหยิบยกประเด็นไหนขึ้นมาเพื่อที่จะจี้จุดสังคมไทยของรอบสัปดาห์นี้ค่ะแต่ว่าสำหรับช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ